ร้อยมุกพันห้า
ดูดิครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสอนสินชัยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เกครับ
พี่
สอนสินใจนามสกุลอะไรครับสอนสินชัย
โอ้นามสกุลสินชัยพี่นามสกุลสินชัยพี่
เขาชื่อสอน
ผมนึกว่าชื่อสอนสินชัย
ไม่ใช่สินชัยนามสกุล
นามสกุลไหลกระโทกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ
ชื่อสอน
ครับ
ชื่อสอน
เต็มชื่ออับสอน
บ้า อับสอนชื่อผู้หญิง
อ้าวงั้นไม่ เกสรอ่ะ
อุ้ยเกสโอ้โห
อันนี้ก็ไม่ใช่
ไม่ต้องอันนี้เขาสอนตัวเองได้ไม่ต้องให้เกมาสอนเลยครับ
จริงๆอะไรสอน
ไม่ใช่ อะไรสอน
ชื่อสอนสินชัยครับ
สอนเฉยๆเนาะ
ชื่อสอนเลยนะ
ครับผมใช่ฮะนามสกุลสินชัยจริงๆแล้วที่มาที่ไปของสอนสินชัยครับ
ไม่เอา ครับ
อะไรครับ
ก็คือ
อันนี้มามอไซค์ใช่ไหม
แฟชั่น
อ๋อไปท่าน
แฟชั่นครับพี่
เอาไปจับกับแก่ครับเอาไปจับกับแก่ครับ
อ๋อ เฮ้ยตัวอะไรวะ
เอาไว้จับตุ๊กแก
ตัวอะไรวะ ตุ๊กแกเหรอตุ๊กแกเหรอ
ครับ
เมื่อกี้เขาไม่ได้บอกตุ๊กแกเขาบอกกับแก
ก็
บ้านผมเพื่อนเอิญกับแก่
บ้านผมอ่ะนะ
ครับ
ตุ๊กแกที่อีสานมันร้องกับแก้มันไม่ร้องตุ๊กแก
ตุ๊กแก่ ใช่
จริงป่ะ
ใช่
จริงที่ภาคกลางมันร้องตุ๊กแกใช่ไหม
ตุ๊กแก
ร้องกับแก
เฮ้
ครับที่มา
ยตุ๊กแกยังแบ่งภาคด้วย
แบ่งสำเนียงแบ่งสำเนียง
ว้าเป็นความรู้ใหม่วะ
แบ่งสำเนียงพี่คนจังหวัดไหนครับ
มหาสารคามครับ
มหาสารคามติด
เป็นคนอีสานใช่ไหม
ส่วนมากคนมหาสารคามหน้าตาดีนะครับพี่
อ๋อ
ผลงานเพลงเมื่อสักครู่ผัวเก่า
อ๋อ
ครับผม
ผัวเก่าเป็นคนร้อง
ผัวเก่าเป็นคนร้องบอกว่าเรานั่นคือผัวเก่า
ครับ
ขอโทษที่รังแกเมียเอาเมียมาตลกเอาเมียมาพูดออกโทรทัศน์
คือตอนนี้พี่กับเมียเนี่ยยังอยู่เนี่ย
ยังไม่เก่า
ยังไม่เก่ายังไม่เก่า
ยังเป็นผัวปัจจุบันอยู่
ยังเป็นผัวปัจจุบันอยู่เอาเรื่องนี้
อ๋อ ว่าเอาเรื่อง
ครับ
เรื่อง
เพลงต่อ
ในอดีตที่อยู่กับภรรยาไม่เคยได้ดูแล
โอ้
คิดฮอด
คิดถึง
ครับความเก่าความหลังว่าเฮ้ย
คิดถึง พอเมียไปแล้วโอ้มาคิดถึง
ใช่ ทำไมเราเจอคนดีๆทำไมไม่ดูแล
นี่
แล้วพอ <laughs>
เราไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆ
ขาด ครับ พอขาดเขาไปเนี่ยมีความรู้สึกอะไรมันก็ลำบากไปหมดทุกอย่างเลย
ใช่
แม้แต่ผ้าก็ต้องซักเอง
ผ้าซักผ้าเองทุกวันไหม
ครับ
ทุกวันทุกวัน
ทุกวันซักทุกวัน
ข้าวก็ต้องหากินเอง แล้วสุดท้ายก็ได้แต่ขอโทษแต่งงาน
ช่วยเต็มที่ ใช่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 
พี่ดูช่วยผม
เวลามาให้พี่บอกให้สอนง่ายๆเวลามารายการนี้ต้องอดทน
ใช่ไหมครับ
ต้องอดทนเล่าไปเรื่อยๆ
เฮ้ยน้องสินสอนชัย
สอนสินชัยครับ
โอ้ย สอนชัย เอ๊ะสอนชัยมีคนจะเป็นสอนชัยมีคนนะ
สอนใจไม่มีมีแต่สอนเฉยๆ
นั่นเมฆวิเชียร น้องสอน
ครับ
สินชัยนั้นเป็นนามสกุล
ครับ
ครับผม
ไอ้สี่คนนี่ใคร พี่อยากรู้พี่นั่งมองมานานแล้ว และใส่เสื้อผัว
คือทีมงาน
แล้วผัวเก่าทุกคนเลย
เก่าด้วย ใส่เสื้อผัวเก่า
เป็นทีมงานครับ
ครับ
ครับผมเป็นทีมงาน
คือนี่เมียทิ้งหมดแล้วทั้งทุกคนนะ
ใช่ครับ
ที่มาอยู่ในทีมงานคุณ
ชอบหมดเลยครับ
ทีมงานคุณนี่คือแบบ คือเมียทิ้งทั้งนั้นเลยเหรอฮะ
หน้าที่เขาอะไรพูดแล้วไม่รู้เรื่องจะมากระทืบหรือจะมากระทืบหรือว่าอะไรงานเขาอะ
สอนสินชัยชื่อสอนนามสกุลสินชัย เป็นคนมหาสารคาม เป็นเมื่อพูดถึงว่าเฮ้ยเราทำไม่ดีกับเมียเราตอนเมียเราอยู่เฮ้ยไม่เคยดูแล
โอ้โห
ตอนเมียทิ้งไปพับพอเราอยู่เราต้องทำงานเองซักผ้าเอง
นี่เป๊ะ
เราคิดถึงเมียเราทันที เน่ สุดยอด เฮ้ยพวกกันนะเว้ยพวกกันนะเว้ย มาสี่ มาสี่นี่ลักษณะไปทางนี้ก็โดนไปทางนี้ก็โดน ไม่ว่าจะเหนือใต้ออกตก
จตุรทิศ
เฮ้ยกินข้าวยัง ถ้ากินออกไปข้างนอกเลยนะ
ไปด้วยไหม
ไปรู้จัก โอ้ย ชวนไปเคยทิ้งแล้วเขาก่อน
ชวนไปเหรอ
โอ้ชวนไปไม่ทันออกประตูกระทืบ แล้วนึกว่าพี่ไม่สู้
สู้
ไม่สู้พี่ไม่สู้สิ มันนึกถูกแล้ว โอ้
โหไม่น่ารอดมา
ไม่น่ารอดไม่น่ารอดชีวิตพี่ไม่น่าจะตายแต่เด็ก
ร้อยมุกพันห้า